พูดถึงบรรยากาศงานวันนี้หน่อยครับอินเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกสนานครับ ก็ได้มาเจอกับแฟนคลับทั้ง 300 คน แล้วก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะนะแบบว่าได้คุยกัน คนละ 30 วิก็ได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดกัน แล้วก็บางคนเขาก็แบบเอาของตลกตลกสนุกสนุกมาเล่นกับเราแบบนี้ครับ โปรเจกต์ fansign กับ photobook เป็นจริงๆเป็นสิ่งที่อยากทำมานาน แล้วก็รู้สึกว่า จังหวะมันค่อนข้างดี ช่วงนี้เราก็ยังไม่ได้มีถ่ายละครหรืออะไรก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่แบบเป็นตัวของตัวเองจริงให้กับแฟนคลับได้เห็นเนี่ยครับก็เลยออกมาเป็นโปรเจกต์ photobook นี้ คิดว่าทุกคนได้เห็นภาพกันแล้วแหละสำหรับโปรเจกต์ fansign กับ photobook ในครั้งนี้นะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่อยากทำมานานมากแล้ว เพราะเราเคยทำ fan meeting ไปแล้ว แต่เลยไม่เคยทำ fansign ใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่อยากทำเพราะว่าอยากจะเอาความเป็นตัวของตัวเองอะให้กับทุกคนได้เห็นมากที่สุดครับผมก็น่าจะได้เห็นรูปกันแล้วแล้วก็น่าจะถูกใจกันเพราะว่ารอบนี้เราก็ create รูปกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็งาน fansign ก็เป็นงานที่อินรู้สึกว่าแบบอยากจะมีโอกาสได้คุยกับทุกคนแบบจริงๆจังก็เลยทำงานวันนี้ขึ้นมาครับผมมีแฟนๆชาวไทยแล้วก็มีต่างชาติมาเยอะแยะเลยครับแล้วก็มีวิดีโอคอลคุยกันด้วยก็อย่างที่บอกรู้สึกเหมือนกับ ได้คุยกับเพื่อนๆได้คุยกับพี่ๆน้องๆเหมือนคนในครอบครัวก็มีความสุขครับ
อืม
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่คอย support แล้วก็ที่มีโอกาสได้รู้จักกันมากขึ้น มีโอกาสได้เจอกันในวันนี้นะครับ ก็ฝากผลงานนะครับ ช่วงนี้ก็จะได้เจอกันบ่อยๆ ที่ commu ใหม่ของผมนะครับ ที่ Hours ที่ซอยเจริญนครซอย 10 นะครับ ก็เปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมี soft opening เร็วๆนี้ครับผมก็สามารถแวะเข้าไปมีคาเฟ่มีร้านขนมต่างๆ แล้วก็มีร้านขนมของผมด้วยก็แวะเข้าไปอุดหนุนแล้วก็ไปเจอกันได้นะครับ หน้าแล้วแล้วก็แบบ อินก็คือเลือกเองว่าแบบเอาให้มันแบบ ให้ธีมของอินคือให้มันเหมือนอยู่แบบเหมือนไปเมืองนอกจริงๆอะไม่รู้รู้สึกกันไหมนะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับที่คอย support แล้วก็ support โปรเจกต์นี้ของอินด้วยนะครับก็หวังว่าต่อไปเราก็จะอยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วก็อยู่ด้วยกันไปตลอดเลยแล้วกันแล้วก็คอย support กันไปตลอดเลยนะครับ ก็ ดีใจครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่า 30 วิสั้นไปเลยอ่ะ คือผมยังคุยกับบางคนไม่เสร็จเลยฮะ <laughs> แต่ว่าเราอาจจะมีเวลาจำกัดนะครับ ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันมากกว่านี้ แล้วก็ไปเจอที่ตัวจริงก็ได้ครับ ตัวจริงก็จะอยู่ที่โครงการบ่อยไมกี้ก็มาหาบ่อย
ใช่โครงการอะไรนะครับ
Hours ครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอย
อุ้ยขายของเฉยเลย
support นะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้รู้จักทุกคนมากขึ้นในวันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะรู้จักกันไปมากกว่านี้อีกนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
เป็นไงล่ะ ฟินกันทุกคนยิ้มทะลุแมสเนี่ยเป็นไงล่ะ